สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา แล้วก็หวยลาวสตาร์ เอ่อวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด นะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดก่อนนี้งวดที่แล้ว สาม ตัวบน ผลที่ออกนะครับ สาม ตัวบน ห้า ห้าเก้าเจ็ดเนาะ สามตัวบน ห้าเก้าเจ็ด สองตัวล่าง สี่ห้า นะ นะงวดที่แล้วนะผม นะผมให้สี่กับห้านะ ให้สี่กับห้านะครับนะถ้าออกมาสี่ห้านี่ผมก็ถือว่าเข้านะ ให้เด่นสี่เด่นห้าออกมาสี่ห้านะ ก็ถือว่ามานะทุกคนนะ อืมถ้างวดที่แล้วเอาห้าเนาะ ห้า เก้าเจ็ด ถ้าเอาห้าก็ไปไม่ถึงอยู่ดีไปไม่ถึงเจ็ดอยู่ดี แต่ว่ามาอยู่แต่ว่าไปไม่ถึงนะถ้าเอาห้านะ สามตัวไปไม่ถึง ให้สี่กับห้านะครับเอามาสี่ห้าถือว่าเข้านะ ก็มาตามกันต่อ หวยลาวพัฒนาวันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมสี่กับห้าเหมือนเดิม ต้องเดือมาแน่นอนสี่กับห้าเนี่ย ก็จะมีสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าเก้า ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ ตัวกันนะครับก็จะมี สี่แปด ห้าแปด สี่เจ็ด แล้วก็สี่หกแล้วกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ ตัวฟันเป็นเลขสี่ตัวเน้นก็จะมี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็ ห้าศูนย์หรือห้าเก้าดี ศูนย์ไหมศูนย์ก็ได้ไหมห้าศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ เลขสองตัวก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวเน้นที่สี่นะสี่เก้าศูนย์ สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าแปด สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์แปด แล้วก็สี่หนึ่งแปด เรียบร้อยเนาะหวยลาวพัฒนาสองตัวแล้วก็สามตัวจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นลาวสตาร์ ลาวสตาร์นี่ก็ยังไม่มาเลย มาทำลาวสตาร์นี่ยังไม่เข้ายังไม่เข้าเลยทุกคน งวดที่แล้วผมมาทำก็ออกศูนย์ศูนย์ หวยลาวสตาร์นะครับผมเด่นวันนี้ งวดที่แล้วออกแปดห้ากับเก้าหกเนาะ เอาแปดกับเก้าแล้วกันนะ แปดกับเก้านะครับก็จะมีแปดสาม แปดสี่ แปดสอง เก้าสามเก้าสี่แล้วก็เก้าสองนะครับ ตัวกันนะครับก็จะมีแปดศูนย์ เก้าศูนย์นะ แปดหก เก้าหกนี่ออกไปแล้วเอาเก้าห้าแล้วกันนะ แปดหกกับเก้าห้านะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขแปด ตัวฟันเป็นเลขแปดตัวเน้นก็จะมี แปดสามแปดสี่แปดสองแล้วก็เก้าสาม แปดสาม แปดสี่ แปดสอง แล้วก็เก้าสามนะครับ ลาวสตาร์นะครับนะขอให้มาแล้วกันงวดเนี่ย คือกับเออคือผมทำมาสองงวดแล้วก็ไม่เข้าทั้งสองงวดเลย ลาวสตาร์เนี่ย ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัว ลาวสตาร์เลขสามตัว เลขสามตัวนะครับแปดสามสี่ แปดสามสอง แปดสามศูนย์ แปดสี่สอง แปดสี่ศูนย์ แปดสี่สองแปดสี่ศูนย์แล้วก็แปดสองศูนย์ สามสี่สามสอง สามศูนย์ สี่สองสี่ศูนย์แล้วก็สองศูนย์ อ่ะถูกแล้ว ถูกแล้ว ขอให้มาทั้งสองลาวเลยมันเนี่ย ลาวพัฒนานี่ผมคิดว่านะ ผมมั่นใจมากเลยนะตัวเด่นเนี่ยสามสี่ห้านะผมได้สามสี่ห้านะแต่แต่ผมตัดเอาแค่สองตัวนะเป็นสามกับสี่ อ่าผมเอาแค่สองตัวสี่กับห้านะสามนี่ผมก็ตัดทิ้งนะ แต่ผมคิดว่าต้องมาแน่นอนสามสี่ห้านะลาวพัฒนา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ